หนึ่งร้อยสี่ ความแตกต่างระหว่างสุขที่เกิดจากจิตปรุงแต่งกับไม่ปรุงแต่ง ผู้ปฏิบัติ เรื่องจิตที่เป็นกลางที่ท่านอาจารย์สอนให้หายใจเข้าแล้วพักไว้ตรงนั้นมันเป็นตัวรู้เป็นจิตที่เป็นกลาง ทีนี้ถ้าเราหายใจเข้าแล้วเรารู้สึกว่ามันแผ่ซ่านเกิดปิติและมีความสุข ทีแรกก็คิดว่าตัวความรู้สึกนี้เกิดจากความเป็นกลาง แต่พอคิดไปคิดมาก็บอกตัวเองว่า ตัวที่เป็นสุขมันไม่ใช่ตัวรู้ ไม่ใช่จิตที่เป็นกลาง แต่ตัวที่ไปรู้ว่าจิตมันเคลื่อนเคลื่อนไปหาปิติเคลื่อนไปหาความสุข จิตที่ไปรู้ตัวนี้ต่างหากคือจิตที่เป็นกลางใช่ไหมคะ ท่านทรงกลด โมทนาใช่เลยใช่เลย เพราะว่าจิตที่เป็นกลางจะเป็นสุขในตัว แต่เป็นสุขที่ไม่ได้เกิดจากการปรุงแต่ง สุขที่เกิดจากการปรุงแต่งเขาเรียกว่าจิตตสังขารเป็นเวทนาสุขทุกข์เกิดจากการปรุงแต่ง แต่พอเราดึงจิตออกจากการปรุงแต่งได้ตัวที่ไปรู้ตัวนั้นแหละที่เราดึงออกมาได้ตัวนั้นแหละจิตเป็นกลาง สภาวะของจิตที่เป็นกลางตรงนั้นจะมีความสุขอีกแบบหนึ่ง เรียกว่าสุขที่เกิดจากจิตไม่ปรุงแต่ง จิตตสังขารระงับคือ การปรุงแต่งของจิตที่จะเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นปิติต่างๆระงับ แต่ตัวจิตเองตัวที่ไปรู้ตรงนั้นมันมีความสุขมีความสงบอยู่ในตัว เข้าใจถูกแล้ว ก็สาธุโมทนาเลย ผู้ปฏิบัติ สุขที่เกิดจากจิตเป็นกลางมันใช่เวทนาหรือคะ ท่านทรงกลด ไม่ใช่ ไม่ใช่ เวทนานี่ยังปรุงแต่งอยู่ แต่สุขที่เกิดจากจิตที่เป็นกลาง เป็นสุขที่เกิดจากการไม่ปรุงแต่ง เป็นคนละตัวกัน เป็นสุขที่เกิดจากความสงบของจิต ที่ไม่ไปยุ่งกับอารมณ์ ที่จริงสุขตรงนี้คือพระนิพพานด้วยซ้ำไป คิดถึงกระแสพระนิพพานถ้าสัมผัสได้ นิพพานคือจิตที่พ้นจากอารมณ์ จิตที่สงบระงับจากอารมณ์ราคะ โทสะ หมดทุกอย่าง จิตที่เป็นกลางตรงนี้มีความสุขอยู่ในตัว ไม่อย่างนั้นพระอริยเจ้าทั้งหลายจะไม่พูดหรอกว่า สุขจริงหนอ สุขจริงหนอ มันแยกกันนะ สุขอย่างนั้น ในวงเล็บ สุขจากการปรุงแต่ง มันเป็นสุขกระเพื่อม คือสุขเวทนา อย่างเช่น เวลาที่เราเห็นกาย ในวงเล็บ รูป มองเห็นสิ่งสวยงาม ได้กลิ่นดอกไม้หอมๆ นั่นคือสุขกระเพื่อม เป็นสุขจากเวทนา มันยังกระเพื่อมอยู่ มันยังเกิด ยังดับอยู่ แต่สุขตรงนี้พอเข้าไปถึงแล้ว มันไม่เกิดไม่ดับ เขาเรียกว่าโลกุตระสุข สุขที่เราเคยรู้ เขาเรียกว่าโลกียสุข แต่สุขที่ตัวรู้เข้าไปรู้นี่ เขาเรียกว่าโลกุตระสุข สุขที่ไม่เสื่อม สุขของพระพุทธเจ้าคือสุขที่ไม่เสื่อม แต่สุขทางโลกมีเสื่อมอยู่ เวทนานี่ก็ยังเสื่อมอยู่ ไม่อย่างนั้นเขาจะบอกว่าเวทนาเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป แยกให้ถูกนะ ที่เราปฏิบัติมาก็เพื่อสุขตัวนี้ สุขตัวที่ไปรู้ ตัวจิตนั่นแหละคือตัวสุข แต่เป็นสุขที่ไม่ปรุงแต่ง เดี๋ยวไปถึงแล้วจะรู้ ต้องแยกให้ถูกนะ สุขสองตัวนี้ในวงเล็บ โลกุตระสุขกับโลกียสุข นัตถิ สันติ ปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ก็คือสุขตรงนี้ สุขจากตัวที่ไปรู้ สุขอย่างอื่นๆ แม้กระทั่งสุขในฌานก็ยังเป็นสุขจากเวทนาอยู่ ไม่อย่างนั้นฌานจะเสื่อมได้หรือ พระเคยเข้าฌานได้ต่อมาเข้าไม่ได้ ก็เพราะว่ามันเสื่อมลง ฌานเสื่อม อะไรที่เสื่อมได้ก็แสดงว่ามันเป็นอนิจจัง คือเป็นเวทนาอย่างหนึ่ง ผู้ปฏิบัติ แล้วสักครู่นี้ที่บอกว่าความแผ่ซ่านปิติมันเป็นแค่เวทนาใช่ไหมคะ ท่านทรงกลด ตัวแผ่ซ่านตรงนั้นเกิดจากจิตที่มาอยู่กับสติได้ เป็นธรรมชาติของมัน สุขเวทนาเกิดจากอะไร ถ้าเรียนอภิธรรมมา ในปฏิจจสมุปบาท เพราะว่ามีผัสสะจึงมีเวทนา ตรงนี้ผัสสะมีอะไรบ้าง รูปพอมีตากระทบรูปเกิดผัสสะ ก็มีเวทนาตามมา เวทนาเกิดจากผัสสะ ฟังดีๆนะ เวทนาเกิดจากผัสสะ พอหูได้ยินเสียง เสียงดี เสียงชม ก็เกิดอะไร สุขเวทนา พอเสียงด่า เกิดอะไร ทุกขเวทนา เห็นไหม เวทนาที่เกิดจากผัสสะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อายตนะภายในกระทบอายตนะภายนอก รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ก็เกิดเวทนาขึ้นมานั่นแหละ แต่สุขที่เกิดจากจิตมาอยู่กับตัวรู้ มันไม่มีผัสสะเลยนะ มันดึงกลับมา ดึงออกจากผัสสะ หลวงปู่มั่นจึงบอกว่า จงหาผัสสะที่สงบ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจ ทำไมท่านจึงบอกว่าให้หาผัสสะที่สงบ ผัสสะที่สงบคืออะไร ไม่มีผัสสะ จิตที่มาอยู่กับตัวรู้นี่แหละ เป็นจิตที่ผละออกจากผัสสะ ฉะนั้นเมื่อออกจากผัสสะ ก็คือออกจากเวทนา คนละตัวกัน แต่ตัวมันเองมีสุขอยู่ในตัว ที่เขาเรียกว่าบรมสุข โลกุตระสุข ที่พระพุทธเจ้าท่านแสวงหาโมกขธรรมก็เพื่อหาสุขตัวนี้ สุขที่ไม่เกิดจากผัสสะ พระพุทธเจ้าท่านผ่านผัสสะมาหมดแล้ว รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ อยู่ในวังมีหมด ท่านเสวยมาหมดแล้ว แต่ท่านก็บอกว่ามันเป็นเพียงแค่ของชั่วคราว ท่านก็แสวงหาสุขที่แท้จริง ตัวนี้คือสุขที่แท้จริง สุขที่จิตอยู่กับรู้ อยู่กับสติ ตรงนี้ ตรงที่ปิติแผ่ซ่านเล็กๆน้อยๆ นั่นคือสุขที่แท้จริง ที่เราเริ่มสัมผัสได้ ต่อไปเมื่อเราอยู่กับมันมากๆเข้า อยู่กับสติมากๆเข้า จิตจะห่างจากอารมณ์ จะเป็นปิติแผ่ซ่าน เยือกเย็นตลอดเวลา จริงๆนะ อย่างเราสัมผัสทุกวันนี้มันเยือกเย็นตลอดเวลา คนใกล้ตัวเราก็จะสัมผัสได้ ใครอยู่ใกล้เราก็เย็น มันออกมาจากจิตตรงนี้ แต่ไม่ได้มาจากเวทนา ผู้ปฏิบัติ ความแตกต่างของมันก็คือว่า เวทนาต้องมีตัวมากระทบ มันต้องกระทบ คือความแตกต่างของสุข สุขที่เป็นโลกุตระ ไม่ต้องมีอะไรมากระทบ เกิดขึ้นเองจากการที่เรามีความรู้สึกตัว ถูกต้อง มันเกิดขึ้นจากการเจริญสติจากสติ ผู้ปฏิบัติ เคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่เขาตั้งใจปฏิบัติมานานแล้ว เขาบอกว่า สุขตรงนี้มันไม่ควรจะเสพ ต้องทิ้ง สุขตรงนี้โลกุตระให้ทิ้ง ท่านทรงกลด เขายังไม่พบสุขที่แท้จริง ยังไม่พบโลกุตระสุข โลกุตระสุขเมื่อพบแล้วไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องทำ มันเกิดของมันเอง อันนี้หมายความว่าเข้าไปติดสุขในฌาน ไปหลงในฌาน ไปหลงความสงบตรงนั้น แล้วเข้าใจว่าเป็นสุขที่แท้จริง หารู้ไม่ว่า มันไม่ใช่ เขาต้องทิ้งสุขในฌาน สุขในความสงบตรงนั้นออกมา จึงจะพบสุขตรงนี้ได้ สุขตรงนั้นยังไม่ใช่โลกุตระสุข มันเป็นโลกียสุข ก็นั่งสมาธิทั่วๆไป เป็นโลกียสุขทั้งนั้น แต่คนหลงเข้าใจว่าตรงนั้นคือโลกุตระสุข จิตที่สงบมีอยู่สองแบบ แบบหนึ่งคือแบบโลกียสุข คือการเพ่งบริกรรมภาวนาแล้วจิตรวมลงไป จิตตรงนั้นยังเป็นโลกียสุขอยู่ เขาต้องทิ้งตรงนั้นออกมา ออกมาเจอวิปัสสนา มาเจอสติ แล้วจึงจะพบโลกุตระสุข โลกุตระสุขนี่เป็นผลที่เกิดจากการที่อบรมสติมาดี มันเป็นผล พอเจอแล้วพบแล้วไม่ต้องทิ้ง มันเป็นของมันเอง เพราะฉะนั้นพระอรหันต์จึงบอกว่า สุขจริงหนอ สุขจริงหนอ ท่านก็ไม่เห็นว่าจะต้องทิ้งเลย มันเป็นของมันเอง เหมือนดวงจันทร์ พอออกจากเมฆหมอกมา มันก็สว่างของมันเอง มันต้องสร้างไหม ไม่ต้อง สภาพจิตเดิมจริงๆแล้ว เป็นสุขอยู่แล้ว แต่ด้วยอวิชชาไปปรุงแต่งอะไรต่างๆมากมาย พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้กลับบ้าน กลับมาหาจิตเดิม ต้นจิต พอพบแล้วสภาพเดิมเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น เหมือนดวงจันทร์เดิมสว่างอย่างไรก็สว่างอย่างนั้น ดวงจันทร์ต้องสร้างความสว่างขึ้นมาไหม ไม่ต้อง พอออกจากเมฆหมอกได้ก็สว่างของมันเอง ต้องทิ้งความสว่างไหม ไม่ต้องทิ้ง เพราะตัวมันสว่างอยู่แล้ว จิตก็เหมือนกัน พอออกจากอารมณ์ได้ ตัวมันสุขอยู่แล้ว จะทิ้งอะไรล่ะ เมื่อไหร่ที่คิดจะทิ้ง เมื่อนั้นยังปรุงแต่งอยู่ ยังออกจากการปรุงแต่งไม่ได้เลย แล้วจะพบสุขแท้ได้อย่างไร หลวงตามหาบัวติดสุขแบบนั้นมาตั้ง ห้าถึงหก ปี หลวงปู่มั่นยังต้องเดินมาด่าว่า จะนอนตายในสุขแบบนี้เหรอ เขาเรียกว่าสุขขี้ฟันของวิมุตติสุข ผู้ปฏิบัติ สุขแบบโลกุตระไม่ถือว่าเป็นการติดใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้น ท่านทรงกลด ถูกต้อง เพชรอยู่ในตม พอเอาขึ้นมาจากตม มันก็เป็นเพชรโดยธรรมชาติของมัน มันก็สะอาด ส่องประกายของมันเท่านั้นเอง ที่ดำคล้ำไปก็เพราะมันตกอยู่ในตม เท่านั้นแหละสภาพจิตเดิม ก็เป็นสุขสว่างของมันโดยสภาพอยู่แล้ว เพียงแต่มันโง่ไปสร้างอวิชชาขึ้นมาครอบงำตัวเอง ให้หมองมัวไป ไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องสร้าง โลกุตระสุขไม่ต้องสร้าง มันมีของมันเอง หน้าที่เราแค่ปฏิบัติ เพื่อให้จิตออกจากอารมณ์นิวรณ์ ออกจากกิเลส ด้วยสัมมาสติเท่านั้นเอง หน้าที่เรามีแค่นั้น ที่เหลือเป็นผล อย่างพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ท่านทิ้งสุขทางโลก ทิ้งสุขจากฌาน เห็นไหม ท่านไปอยู่กับอาราธดาบส อุทกดาบส ท่านก็มีสุขจากฌานนะ แต่ท่านก็ทิ้ง แต่พอท่านมาตรัสรู้ ท่านต้องทิ้งอะไรไหม ท่านก็เสวยสุข เสวยวิมุตติสุข สุขจากการหลุดพ้น สุขที่ไม่ต้องปรุงแต่ง มันเป็นโดยสภาพของมัน ไม่มีอะไรจะต้องทิ้ง ต้องทำ ต้องสร้าง สภาพธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้น สาธุ